เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็ปาโตเนาะ ถือว่าทางสร้างเพิ่นได้มุงแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทาง เอฟ ซี รอคอยมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามื้อใดสิได้มุงจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็ทางสร้างเพิ่น อ่ามุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางเบื้องนี้เนาะยังอีกเบื้องนี้ เพิ่นว่า อ่ารอบบ่ายก่อนว่าซั่นหรือว่ากินข้าวเที่ยงก่อน เนาะ กินข้าวเที่ยงก่อนแล้วจั่งสิ มุงต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ อ่าโตงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่ามุงแล้วใส่ขอบข้างแล้วแฮงงามพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโตคักแล้วคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องบ่อแสนคือเก่าเนาะ พบพ้อกันตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามารอบเช้าก็ อ่า บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นมุงแล้วก่อนเนาะ อ่ามา พอดีรอบสวยว่าซั่นซะเนาะ อ๋อคักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะเฮ็ดเอิ้นเทินอยู่บาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ มุงหลังคาเรียบร้อย โอ้ทางว่าสิงเราก็หาเก็บไม้เก็บตอกอยู่ตะลุ่มตะล่างนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> อ่าโต อ่าเก็บไม้ท่อนไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
วันนี้ว่าสิใส่ชุดหมานไปเด้
หกเนาะ อ๋อโต
สบายดีบ่สิง โอ้ตับตับ
<laughs>
โอ้
อ่า สบายดีทางนี้เด้อบ่สิงเด้อ
สบายดีเด้อทางบ่แสนเด้อ
โดย
โอ้สบายดีเนาะทางบ่แสนพี่น้องเนาะ
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่มาสวยๆเนาะขึ้นแล้วบ่นี่บ่สิง
อ่าโต มาเก็บถุงยาง ทางสร้างเพิ่นก็คือว่าน็อตบ่พอบ่ว่าสิงมื้อเช้านี้นะ
อ่าน็อตบ่พอเพิ่นไปซื้อ
ไผไปซื้อ สร้างบ่ โอ้สบายดีก่อนเด้อ โดย อ่าโอ้สร้างเพิ่นไปซื้อบ่จักเท่าใดอะเพิ่นไปซื้อนะ
เพิ่นไปซื้อสามสิบพัน
สามสิบพัน อ๋อ อ๋ออ๋อเพราะว่าได้ยินว่าบางเห็นว่าโทรหาว่า นัดบ่พอว่าซั่นพี่น้องเนาะ ซื้อมาครบเบิดเลยแล้วว่าบัดนี้ ตัวนี้เด้ซะ ตัวนี้
เพิ่นซื้อแต่น็อตนั่นแหละ
ซื้อแต่น็อตบ่ อ่า น็อตมันจักถุงมันอันที่ว่าเอาไว้มื้อนั้นน่ะเพิ่นเอามามื้อน่ะ คือบ่พอ เจ้าจื่อบ่ จักถุง สามถุงบ่คือสองถุง บ่จื่อ
บ่จื้อ
<laughs> บ่จื่อซ้ำเออไปได้น้ำก๊อกหยุ่มเบิ่งได้บ่สูบเบิ่งได้
ก็สูบแล้ว
ใส่แล้วบ่น้ำใส่แล้วบ่
ก็ใช้อยู่
เออบ่ลองเบิ่งอยู่หาจักอันจักตั้งอยู่
เออสูบเก่า
ใช่เออนี่บ่เออก็น้ำมันใสเลยเด้เนาะ เออใส่
ตอนสบู่มาของยา
นี่ได้ เออลองลองสูบเบิ่งอีกอยู่หะมันสิใสส่ำใด เออ เออมันก็ใสได้แหละเนาะ อันเด้ เออใสไวเนาะบ่บ่ขุ่นเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราเอาน้ำมัน น้ำเป่าล้างคักมาคักพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ นะใสเลยเนาะ <laughs> เออ โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้ได้ได้ได้หยุ่มได้ใช้แล้วบ่
อ่า ยังบ่โยมหาก็มาโยมตอนสบู่มาเนี่ย
เออให้น้ำน้ำใช้เจ้ายังเอาน้ำหยังจ้ะเอาน้ำอยู่ไส
ลงไปเอาน้ำหนอง
ฮะ
ลงไปเอาน้ำหนองก่อนนะ
เอาน้ำหยังน้ำเอาน้ำหนอง
น้ำบ่อนะน้ำนี่ อันนี้
เอาเจ้าคือบ่เอาอยู่นี่โลด
ว่ามันยังขิวอยู่ขิวน้ำมัน
บ่เป็นหยังใช้ไปเรื่อยๆเด้อบัดนี้น่ะซั้นมันสิบ่บ่เซาเหม็นจักเทื่อใดเราต้องสูบใช้เรื่อยๆโลดเด้อบ่เป็นหยังดอกกาวมันนั่น มันแห้งเลยแหละบ่ได้บัดนี้น่ะมีแต่ยุ่มๆใช้โลดเด้อบัดนี้เด้อ เออบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยใช้มัน มันมันบ่มีกลิ่นแล้วล่ะบ่บัดนี้น่ะ บ่กลิ่นเลยบ่ได้มีแล้วนี่ น่ะบ่ได้มีกลิ่นแล้วเด้ เจ้าลองดูเจ้าลองอันอันเบิ่งนี่ มันบ่ได้มีแล้วมันบ่มีแล้วบัดนี้น่ะ มันคิวแต่ว่านี่ซื่อ อืม เอ้ย มีกลิ่นบ่
ยังขิวอยู่นะ
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอก <laughs> เอาไว้ล้างถ้วยล้างบัว <laughs> มันใช้ได้แล้วซำนี้น่ะ เออ มันบ่เป็นหยังดอกบัดนี้น่ะโอเคแหละเพราะว่ามันกาวมันแห้งหมดแล้ว ถ้าเราบ่สูบใช้มันแฮ่งอัน มันแฮ่งบ่เบิดจักเทื่อแล้วคุมคุมคิวน่ะ บ่เป็นหยังดอกว่าสิ่งเอ้ยใช้ได้ปกติโลดเด้อ อ่า อืม แต่ว่ายังไปเอาน้ำอันว่า <laughs> อยู่หนองมาใช้อยู่ <laughs> โอ้ยอย่าแม่นเนาะ <laughs> อ่า เออเอาเข้าห่มไว้แหน่ เออนี่เด้เพิ่นซื้อน็อตมาน่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เรียกตะปู เข้าห่มเข้าเงาไว้ มันสิได้ชนห่มนี่ยังบ่ได้ชนอีกแล้วเนาะ อ่ายังบ่ทันได้มีห่มอีกอยู่เด้
ดีเนาะ
ยังบ่มีห่มอีกอยู่ยังสิได้ชนห่มตารางอีกตัวนี้ห่มตัวนี้มันเข้าห่มบ่ได้ตัวนี้ มันยังแบบ
ตอนน่าจะเป็นตอนบ่ายจังเนาะเพิ่นกินนะกินมือ
อ่าตอนบ่ายหั่นว่ะ
กินข้าวอยู่เลยบ่แซ่
เพิ่นว่าพักเที่ยงก่อนเพิ่นว่า
อืม
โอ้เนาะรถก็บ่มีหม้องจอดรถก็ได้
แดดอีกแล้ว
ตากแดดเลยพี่น้องเอ้ย มันร้อนมันแดดอีหลีมันแดดร้อนอีหลีนะ ถ้าบ่มีหม้องจอดหม้องหยังห่มเลยก็ยังไคอยู่เนาะ
แม่น
จักเล็กจักน้อยนะ อ่าพี่น้องเอ้ย ได้ห่มแล้วบัดนี้น่ะ
ข้าวแล้วบ่บ่จริง กินแล้วบ่ข้าวนะ
อ่ากินไปตอนเช้า
กินแต่ตอนเช้า ตอนแลงเด้ตอนเที่ยงเด้
ตอนเที่ยงยังไม่กิน
เออได้หยังกินมื้อนี้สู่ข้อยกินมื้อนี้ จ้ำแจ่วบ่
โอ้ยังมีอย่างเลย
บ่มีหยังเลย
<laughs> บ่ได้มีหยังเลย
เออ
บ่มีหยังกินเลย
เอาหยังกับข้าวกับน้ำสู่สร้างกินนำมื้อนี้ บ่มีหยังติ อ้าวจะได้ลวกมีสู่สร้างกินแล้วซั่นเนาะ
เอ้าสร้างเพิ่น
มีอยู่บ่มีนะ
สร้างเพิ่นจ้อยน้ำอยู่เด้ สร้างเพิ่นจ้อยน้ำอยู่พู้
อืม ถ้านั่งอยู่กับล่างนี่คือเย็นแน่เนาะ ลมพัด
เดี๋ยวมันลมพัดเด้
อืม
ตารางก็พอดีแบบ จ้อๆนะ <laughs> เออตัวนี้ท่อนไว้ตัวนี้ก็ตัวมันเดือนี่ จักแผ่นเบิดนี่บ่ ยังประมาณตับหนึ่งนะเนาะ
ยังเดือ ตับตับหนึ่ง
อืม ที่มันเดือตับหนึ่ง
ยังเดืออัน ขอบนั่นเราก็ใส่แล้วเนาะเดี๋ยวแต่มุงตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วมัน
ใส่ขอบให้หยังเรียบร้อยเบิดแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย พักแล้วบาดนี้เฮือนบ่สิง เข้ามาในตารางเย็นจ้อยๆ <laughs> ฝนตกก็บ่ย้านแล้วบ่สิงเอ้ยบาดนี้
หักแล้วหักแล้ว
ตกฝนดินก็บ่ย้าน
บัดนี้ฝนตกก็บ่ย้านบัดนี้ แล่นเข้ามาเรือนตัวนี้เด้อ คักบ่หยังเครื่องของก็บ่เปียกบัด
อืม
นอนแบบบ่ได้ระแวงแล้วบัดนี้ว่าสิงเอ้ย <laughs> กินแล้วบ่กาแฟคือหาวอดเวทแท้
อืม
ว่าสิง กินแล้วบ่กาแฟน่ะ
โอ้ยฮักมาบ่บ่แจ้ง ไปกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เออเอาเอาเอาพอกิน
สร้างกับมันนะเพิ่น
เออมา
การตก
สร้างเพิ่นทางนี่ไล่จักแม่นแล้ว
ว่ามันมันยังฮอดเช้าแล้วบ่
เออ
ไปกินข้าวน้ำกัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อแล้วกินมาอยู่นะเดี๋ยวเอาให้กินให้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพอทาเอาอันนี้ก่อนเด้อ โดยโดยโดย <laughs> อืมพี่น้องเอ้ย ซื้ออันนี้มาให้
มีแต่เช้าแต่เช้าไง
อืม
แต่มันคุ้มแล้วครับ
พอดีแล้วพอทางกับโจพูดไปผู้หนึ่งเนาะเออข้างหน้าบ่ได้ข้างหลังก็เอาข้างหน้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นน่ะเล่งจะให้มันได้บ่แต่ว่าเจ้าละมาผู้เดียวแล้วสิเอาผู้เดียวเขาจะจงไว้ตอนแรง
<laughs>
แล้วเริ่มแต่สิบโมงครึ่ง
เกือบแล้วเนาะ มาเกือบแล้วเกือบแล้วปะเนาะ
โอ้บ่ทันนั่นนั่นเด้แต่ว่าเจ้าละจะลวดผู้เดียวหลายบ่ได้แต่ว่าบ่แรงตะกอนน่ะ
เกือบบ่ทันนะ พอพอสร้างจงไว้จงไว้จงพูดไว้ให้นะแต่จอกหนึง
เออ เนาะ อันนี้ชื่ออันนะขอขอจำเอาไว้นะให้เพิ่นกินเนาะ
อืม
นี่ให้บ่สิงอันนี้บ่สิงว่าเอาอยู่ เออ
ก้มดีๆปุ๊เด้ว่าจังนี้
ไปลงกินข้าวนำกันไป
เอากินแล้วก็มาได้พ่อ
กินนี่ก็มาได้พอ
อ่ากินแล้วก็มา
ใจลาเพิ่น
อ่า อ่ากาแฟก็ สร้างเพิ่นมากันจักคนมื้อนี้ทางน่ะทางน้ำน่ะ
ที่
สี่คนบ่
นี่
เออ
อ่ะข้อยซื้อเอ็มร้อยให้แล้ว
อ่าป้าเอานี่ให้พ่อนะอันนี้เอาไว้ อันนี้ให้บ่สิงอันนี้
เดี๋ยวเราหานอนอยู่เนาะ
<laughs> เออ
ตื่นพลังกันพี่น้องเลย
อ่า
คือของอยู่พี่น้องเนาะแบบ
เอาบ่สิง
ยาพี่น้องเนาะ
กาแฟไปทางไหนเนาะ
นี่ก็ ใช้คือพี่น้อง
กินเลยบ่
เข้าเลย
ต้องเขย่าก่อนบ่
เอาก่อน
โอ้คันคันบ่เขย่านี่บ่แซ่บบ่
ก็เอาไว้ก่อน
เขย่าซะก่อนมันนอนเนาะ
มัน
<laughs>
อยู่ที่ก้นเด้
เออ เรามีสูตรได้กินกาแฟกับพี่น้องเนาะบ่แม่นสิว่า นั่นใดบ่ใช่ว่าถ้าได้กินได้เนาะ อืม
เดี๋ยวไป น้ำมึง
อืมแก้บ่ได้ซ้ำบาดนี้
เอาบ่ได้กินซ้ำบาดเอา
อืม
อย่างน้อยแกะกาแฟให้ก็ยังดี
<laughs>
นี่ได้เด้
เออ
เออ
นั่นเด้ เอาออกก่อน <laughs> บ่ออกก็ได้เนาะ
ตกปอกลงแพงนะฮะ
ใส่จอกบ่
โอ้มันบ่แซ่บต้องกินใส่จอกแล้ววะ กินเด้
กินง่ายบ่
เออเราว่าสิแบ่งให้บ่เสียงบ่จัก เออจริง
<laughs>
โอ้เต็มเลยเนาะเกือบเต็มเนาะหลายเติบได้เห็น
เออ พอดีเลยเนาะจอกกินใส่จอกจอกกับจอกกาแฟเฮ็ดอีกได
เออ
จอก
ทางแม่ฮักเอามาให้แล้ว
แม่ ครับ
เออ จอกกินกาแฟงามซ้ำเนาะ
แม่น
อืม โอ้มื้อนี้คือมาแลดอ้าวแต่ว่ามื้อนี้เนาะ
ลมค่อยๆได้มื้อนี้
อา ร้อนเนาะ เอาให้เพิ่นกินกาแฟซะก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดวิทยุบ่สิงเปิดบ่ได้เลยบ่
เออด้วยเลย
จะซื้อถ่านมาใส่ใหม่ได้บ่
ยังบ่ได้ลองถ่านใหม่บ่
เป็นไปได้บ่แซ่นบ่
ไฟบ่เข้า มันบ่มีไฟนะถ่านบ่มีไฟ
ข้อยว่าข้อยว่าถ่านเบิดข้อยว่าเนาะ
อืม ถ่านบ่มีไฟ
เออบ่อีกก็ถูกอีกเด้
อ่า เอาถ่านบ่มีไฟมันก็บ่มันก็บ่ดังแหละเนาะ
ถ่านบ่มีไฟกับถ่านเบิด
เออ เออ เอาถ่านอันนี้มาใส่
นะ
เนี่ยถ่านน่ะ
มันใช้กันได้บ่
เอาใส่ลองเบิ่ง นี่ก็ถ่านคือกันเนาะ
มันต้องติดไฟก่อนตัวนั้นมันจั่งมีไฟเด้
เอ อถ่านอยู่เนาะ
ถ่านอันนั้นถ่านนั้นถ่านก้อนบ่
เออ
สมอเด้เนาะอืม
เออบ่ดังเลย
ถ่านมาแล้วมา
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย คักแก่อีหลีอันนี้เนาะ อ่า มุง ทางนั้นแล้วแล้วก็ยังแต่ทางหน้าบัดนี้เนาะ มุงทางหน้าแล้วแล้วก็โอเคแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้หมกถั่วเราออกไปแล้วนี่เนาะ
งามบ่ว่าแซ่
โอ้โตผู้ ออกคักอีหลีหมกถั่วนี่ หัวสิงกอกสิงไข่แล้วก็มาปลูกไว้นี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ปืนใครหากระปูเก่า
เออ ฮะ
กระปูเก่า
หัวสิงไข่บ่ เออ
กระปูหน้า
โอ้หมกถั่วนี่คักเนาะหมกถั่วนี่เนาะออกไวเนาะ แล้วเจ้าเอาบัดมันขึ้นข้างได้เจ้าเจ้าเอาข้างมาซับใส่ได้บ่จริง
แต่มันสุดทางหน่อยหนึ่งก็
อ่า
ตั้งไว้ ดินใหม่ที่ว่าปลูกน่าสิงามอยู่
อ่า
ดินเราบ่เคยปลูก
งามเนาะเฮ็ดบ่สิง
แม่น
อ่าอดเอาจักหน่อยก็ได้ห่มดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสิงไปเอาทางปะ ไปเอาทางนี่นี่ชื่อทาง ชื่อทางมานี่
ติสังกะสีให้เนาะ
กดไปบ่ ไปเดี๋ยวเพิ่นก็นั่นดอกเดี๋ยวเพิ่นก็เอาขึ้นแล้วแหละ ยังอีกหมวดหนึ่ง นี่ทางซื้อทางมานี่เอาแสนซื้อทางมา ขึ้นได้ปะ มันก็ยังขึ้นยากได้บ่สิ <laughs> อ่า เลย โอเคแม่แต่ทางอ่ะไม่แม่แต่ทางอันนี้อันนี้บ่แม่นตัวนี้ อ่า <laughs> ทางเป้าแล้วทางบ่มีน้ำเด้ <laughs> คือว่าให้เจ้าอันใส่น้ำอีกได้ คือว่ามันบ่ มันถังเดียวจะว่ามันบ่พอใช้อะนะไว้เจ้าไว้โต่งน้ำใช้อีกเด้อ ว่าสิ ไว้น้ำก๊อกนี้นี่ หนึ่ง นี่เออถังไว้ข้างๆก็ได้ อันนี้นะหม้องหม้องน้ำก๊อกเจ้านี่ พอแซนให้สร้างหาเสาไว้แล้ว ยังสิเฮ็ด ก๊อกออกมาอยู่ยังสิเฮ็ดหลังคามุงให้อยู่ แล้วเราจั่งคูนดินขึ้นแล้วก็ อัน เฮ็ดหลังคาเฮ็ดโฮมไว้พี่น้องมันจั่งบ่ แลดปานใดเนาะ เดี๋ยวสร้างๆเพิ่นมุง เรือนแล้วก่อนเนาะมุงเรือนหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็ จั่งสิ อ่าให้เพิ่นเฮ็ดต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้เราก็ล้างไว้เลยเด้พี่น้อง อืม ตัวนี้ตัวนี้สิสิใหญ่กว่าตัวนั้น ตัวนั้นบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้มันสิเบอร์เบอร์สิบแปดตัวนี้ ทางเบอร์สิบแปด มันจะใหญ่กว่า ใส่หนุ่มน้ำไว้ มันก็ไว้ใช้โลดซี้นะมันมีก็ใช้ใช้โลดมันก็สบาย เวลาสิใช้ก็มีโลด
โอ้ไอ้ถังไม้บ่ทางนี้
ซื้อถังใหม่เลา ซื้อถังใหม่
อืม
อืม
ขุดคูนขึ้นใหม่บ่
คือสิแม่น
บ่สิงบ่เฮ็ดบ่สิง
ขุดของเช้านี่เด้
เจ้าขุดมื้อเช้านี่บ่ อืม
หาไม้มาง้อยเอาบัดใจจุเออเอาไว้นี่แหละ ชุบได้บ่เออต้องเอาคุเลยบ่สิ คุเจ้าคุเจ้าว่างอยู่บ่ มันมันบ่วิดติบัดนี้แล้วเราบ่ให้เอาออกยากเด้
เอาคู่ตัวน้อยนี่บ่สิ เอาตัวนี้ก็ตรงเอา
โอ้
หยุ่มบ่
แล้วบัดเจ้าอยู่น้ำเต็มเจ้าสิเอาออกได้ได้
มันงัดเด้มันงัดก๊อกเด้
ได้บ่
มันจะงัดก๊อกหน่อยนึงเด้อ
หรือว่าหมุนหมุนให้ขึ้นเทิงสิบ่ บัดเราอยู่เต็มแล้วก็หมุนนี่ขึ้นเทิงบ่ บ่แล้วก็มันก็แน่นคือกันเด้ หมุนปากมันขึ้นเทิง เออ หรือถอดนี่ออกก็ได้ มันชุบเข้าซื่อบ่ได้ใช้กาวเด้เพิ่นบ่ได้ใช้กาวดอกอันนี้น่ะนี่น่ะมันถอดออกได้อยู่นี่น่ะ นี่ เราถอดออกได้อยู่ดอก
ปรับปรับหน้าดินใหม่แล้ว
ถอดออกนี่บ่ถอดเราเอาเข้ารถนี่เอียงเอาแล้วก็บัดแล้วก็เราก็หมุนนี่ขึ้น คืนคือเก่าก็ได้ดอก เพราะว่ายังสิปรับยังสิปรับสิแต่งใหม่ให้เลาอยู่
ยังสิแปลงใหม่อยู่เนาะ
ยังสิแปลงใหม่อยู่เฮ้อบาดนี้น้ำไปทางข้างบาดนี้อ่าเออได้แล้วหมุนขึ้นบาดนี้
หมุนลงพื้นคือเก่า
มันก็แน่นอีหลีเนาะกินนี่เนาะเออเด้เด้เราก็เอาออกก็ได้บ่แล้วนะบัดเราหยุ่มเต็มพู้นแหละถอดอันนั้นออกพู้นก็แล้วก็ซุบเข้าใหม่อ่าอ่าพอดีบ่
พอดี
เบิ่งรอมัน
สูบเบิ่งบัดนี้ออกกำลังกายเบิ่งอยู่เต็มอยู่บ่คาเดียคาเดียเต็มบ่จ๊ะ
คือรวมใช่ปะ
มันยังสูงอยู่เพราะว่าเรายังบ่ได้หาแนวมางอยเด้
โยโยหม้อเนาะว่าเสียเนาะ
อ่า
หม้อครับเนาะ
อ่าอืมๆคักๆใส่ไว้อีหลีจั่งว่า
น้ำใสแท้นี่ เนาะโอ
<laughs> เดี๋ยวน้ำใส่คักอีหลีเด้อนั่นน่ะเนาะ
้ เออนี่
น้ำใส่ไว้เดียวบางบางหม้องโอ้เป็นเพื่อมันสิใส่ละล้นเติบได้นี่ใส่โลดนี่เพราะว่าเราเอาน้ำใส่เป่าเด้ว่านี่เป่าจนมันจนจนตัวนั้นออกเบิดบ่
ออกแห้ง อื ม จุดใสคักวะเนาะ
เออจนตัวขุ่นนั้นออกเบิดบ่
ลองดูบ่สิง
เออเออเราเราหยุ่มไว้ว่าซี้แหล้วมันแล้วมันก็เบิดกลิ่นขิวแล้วบัดนี้
เอาซับ แม่เนาะ
อ่าแต่มันยังอยากสูงอยู่
ต้องหาต้องหาไม้มาง่อยแม่น
เออ งอยถ่ายซะก่อนซะซะมันซะเราได้เฮ็ดขึ้นใหม่เนาะ
ง่อยถ่าซะก่อน แม่น
ขอนไม้มีบ่วะบ่มีขอนไม้มีหัวโปตัวนี้เด้เราเอาไปรองถ่านโปน่ะ
อืมแม่นแล้ว
สวนไม้
ระยะน้ำท่วมยามหยังเด้ผิดพลาดวะ
อืมเจ้าเคยหยุ่มอยู่ไสแต่เก่าบ่สิ
อ่าอยู่ที่สวนเลย
อยู่ในสวนมีบ่
สวนตัวนี้
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้
มันเป็นไม้เอาบ่โยกออกสิบ่
เนี่ย
เออ
แต่ว่ามันเป็นไม้แหละ
เออคันเราเฮ็ดไปซั้นมันสิบ่เมื่อยเวลาสูบเนาะ
เนี่ย
มือคือกันอยู่ได้
มันเป็นไม้
บ่เมื่อยมันก็มันก็สิไคกว่าเราดึงไปสิ
เออ
มันมันมันจะเป็นโยกสิเด้โยกก๊อกๆก๊อกๆก๊อกๆนี่เด้เราก็พาเอาได้อยู่นั่นก็แล้วเราก็บ่บ่ได้ใช้น้ำตลอดปานใดดอกชั่วครั้งชั่วคราว
โอ้น้ำน้ำแห้งดีเด้อว่าเนาะ
สูบเอา แต่ว่าเราบ่เอ่อบ่ได้หยุ่มตลอดซุมื้อเอ้ยตลอดที่อันนั้นหยุ่มเป็นเวลาเราสิใช้
เลยโยมใช้เนาะ
แต่เราเออหยุ่มหยุ่มซี้ก็นั่นแหละ
อืม
เออเนาะใส่ใส่ใส่คักพี่น้องเอ้ย ก็อาบแล้วบัดนี้ อืม โอ้เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับครับเนาะ
ทางนี้ก็ทางแม่เพชรเพิ่นบอกให้ซื้อมื้อเช้านี่ก็เลยซื้อมาให้เด้อบ่สิงเด้อ ทางแม่เพชรเพิ่นบอกว่าบ่แซนซื้อถังไปให้บ่สิงอีกแน่ว่าซั่น อ่าจักถังหนึ่งเด้อว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็มาเบิ่งน้ำสร้างเพิ่นมุงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งเพิ่นมุงหลังคาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแล้วไป หลังหนึ่งแล้วเนาะยังหลังหนึ่งบัดนี้ <laughs> หลังนี้ก็มุงง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะหลังนี้
ตัวนี้ตัวนี้หลังน้อยบ่
อ่าหลังน้อยบัดนี้ มันก็มีแต่สามล้านเด้ ง่ายอยู่ดอกมุงตัวนี้ก็มันต่ำอยู่เด้ ไปถ่ายติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะบัดเพิ่นมุงแล้วพุ่นแหละสิเป็นจั่งใดตอนนี้ว่าเพิ่นใส่ขอบข้างก็งามเนาะมันตัดกันกับสีนี้เลยบัดนี้
มันตากันมันหุ่งบัดนี้
แฮ่งงามบัดนี้ อ่าโต
ครับครับ
อ่าใกล้สิได้ขึ้นอยู่ขึ้นนอนแล้วบ่สิ่งบัดนี้ นอนเรือนใหม่นี่ก็ห่วย ที่แต่จมแต่ร้อนพุ่นเด้บัดนี้โอ้ยร้อนๆๆๆ <laughs> สิสิได้ลงมานอนอยู่ตัวตัวหน้าบ้านเรื่อยอยู่เด้ ไปว่า
แค่เราเป็นลมมันมันนั่นอยู่
เออ
ลมพัดตะกลางนะเป็น กินจะช่วยอยู่แล้วเนาะจริง
อ่า ก็ร้อนก็คือว่าแล้วมันก็มีช่วงจังหวะนั้นอยู่นั่นแหละ อ่ามันก็ก็เลิกมามันก็เย็นดอกเนาะอากาศเนาะยามมันเย็นตอนแลงเราก็นั่งเล่นอยู่ ทางตรุมตารางก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปนอนเปิดประตูหน้าต่างไว้เวลาสินอนก็มันจั่งเย็นเนาะ
เอ้ย
เวลาเราสินอนเราก็จั่งปิดไว้ อืม พี่น้อง แต่ว่าพัดพัดลมก็มีอยู่นะพัดลมแบบตากโซล่าน่ะ มีว่าซั่นน่ะมีพัดลมแบบว่ามันใช้กับแผงน่ะกลางเว็นเราก็สากไว้กลางคืนเราก็ใช้งานดีนะ
มีบ่ อืมว่าก็เป็นเป็นสากแบตเนาะ
อ่าได้ มี อ่าแบบสากเบิดน่ะมี ประมาณพันหนึ่งนี่แหละพันปลายนี่แหละพันกว่าบาท
อืม
มันก็ไคกว่าอยู่แบบว่าพอพอได้ยั่วเรานอนก่อนอะนะ
อืม
<laughs> เออคักๆๆงามๆๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนบ่อสิงนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามในช่วงตอนบ่ายเนาะตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็กำลังเจาะน้ำบาดาลเรือนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าพอดีช่างมาเมื่อวานนี้เพิ่นก็เจาะให้เลยเนาะเพิ่นคุยกันเมื่อวานนี้แล้วก็แล้วตัวนี้แล้วก็เพิ่นรับตัวนั้นต่อเลยถือว่าได้ น้ำได้เจาะนำกันเนาะอ่ากับพ่อกันกับบ่สิงเลย <laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีติดตามในคลิปต่อไปอีกเนาะ